สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้มาเจอกับแม่เคจิอีกแล้วเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษของแม่เคจินะคะ เพราะว่ามีของมาส่งนะคะ เป็นนี่นะคะ จากร้านอาหารไทยเนาะ เป็นอของโปรดของแม่เคจิเนาะ ปีหนึ่งก็จะได้กินแค่ครั้งเดียวเนาะ ก็ไม่รู้ครั้งเดียวหรือเปล่านะ ถ้าอดใจไหวก็จะกินแค่ครั้งเดียวนะคะ ถ้าอดใจไม่ไหวก็หลายครั้งเนาะ อันนี้ก็คือดีใจมากๆนะคะ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันนะคะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะ และนี่นะคะสิ่งที่แม่เคจิสั่งมาก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เป็นมะม่วงดิบเนาะแม่เคจิชอบเอ่อกินอะไรเปรี้ยวๆนะคะ อยากกินแบบว่ายำมะม่วงอะไรแบบนี้เนาะตอนอยู่ไทยนะคะ ก็กินยำมะม่วงได้แทบทุกวันนะคะตำมะม่วงยำมะม่วงเนาะอันนี้ของโปรดมากนะคะ ช่วงนี้ก็มีมะม่วงมาขายนะคะ ก็เลยสั่งมาไว้เนาะ อันนี้หนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโล รวมแวตรวมแวตก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เยนนะคะ ก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทเนาะได้สี่ลูกนะคะ แล้วก็นี่ โอ๊ยเดี๋ยวนะ โอ๊ยออกไม่ได้ค่ะ สิ่งที่แม่เคจิรอคอยมานานนับปีนะคะ ก็คือนี่นะคะทุกคน เป็นทุเรียนค่ะ ทุเรียนแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นทุเรียนที่ พร้อมทานเนาะ อันนี้แม่เคจิก็จะ คือแบบชอบกินทุเรียนมากเนาะ แต่ว่าปีหนึ่งก็จะได้กินสักครั้งสองครั้งนะคะ ประมาณนี้เนาะ อืม ถ้าอดใจไหวก็กินแค่ครั้งเดียวนะคะ อดใจไม่ไหวก็จะหลายครั้งหน่อยเนาะ แต่ก็คือราคาค่อนข้างสูงค่ะทุกคน อันเนี้ยแพ็คหนึ่งก็ตกอยู่ที่ สองพัน รวมแวตนะ สองพันเจ็ดร้อย เยนนะคะ ก็ค่อนข้างแพงนะคะ แต่ก็อยากกินเนาะ ก็ปีหนึ่งก็สักหน่อยนะคะ เนาะ กลับไทยก็ไม่ได้นะคะ ก็ซื้อกินแบบนี้นะคะ สำหรับสองอย่างนี้นะ ก็คือทุเรียนเนี่ย สองแพ็คใช่ไหมคะ ห้าพันสี่ร้อย เยนเนาะ แล้วก็มีมะม่วง มะม่วงหนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เยน การสั่งของออนไลน์ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีค่าบริการอีกค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน ก็คือถ้าไปซื้อเองได้แม่เคจิก็อยากจะไปซื้อเองนะคะ ไม่อยากเสียค่ายิบย่อยแบบนี้เลยเนาะ ก็คือ นอกจากค่าสินค้าแล้วนะคะ เราจะจะต้องเสียค่าแช่เย็นเนาะ ก็คือของที่แม่เคจิสั่งมาวันนี้ก็คือจำเป็นที่จะต้องแช่เย็นนะคะ ก็จะมีค่าส่งค่าแช่เย็นนะ สามร้อยสามสิบ เยนนะคะ เดี๋ยวแม่เคจิขึ้นราคาไทยให้ข้างล่างนะ แล้วก็จะมีค่าบริการเก็บปลายทางเนาะ เพราะว่าแม่เคจิไม่ได้ใช้วิธีโอนเงินไปก่อนนะคะ ให้เขามาเก็บที่หน้าบ้านเนาะ ก็ค่า บริการเก็บปลายทางก็คือ สามร้อยสามสิบ เยนนะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งเนาะ ค่าส่งในละแวกคันโตนะคะ แถวๆโตเกียวเนาะ ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ก็เกือบๆสามร้อยบาทนะคะทุกคน สำหรับรอบนี้นะคะ ซื้อของแค่สองอย่างเนาะ ก็หมดเงินไป แปดพันสามร้อยสี่สิบหก เยนนะคะ ก็เพราะเหตุนี้เนาะที่แม่เคจิต้องอดทนนะคะ พวกอาหารไทยอะไรเงี้ยมันราคาแพงนะคะ ก็คือเวลาจะซื้อเนี่ยก็อยากจะไปซื้อที่ร้านเนาะ จะได้ไม่ต้องมาเสียค่าส่งยิบย่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ของโปรดนะคะ ก็เก็บไปกินแค่ปีละครั้งสองครั้งเนาะ ถ้ากินบ่อยๆก็เสียดายเงินนะคะ อันนี้คือเนื้อข้างในของเขานะคะ เนื้อน่ารักมากเลย มีที่กันชื้นให้ด้วยนะคะ เนาะ นี่ นี่นะคะ เนื้อแบบว่ากำลังนุ่มๆ น่ากินมากค่ะทุกคน ว้าว นี่อันใน อันนี้ขนาดพูเล็กนะคะทุกคน พูเล็ก เนื้อแน่นๆเลยอะ คือวันนี้แม่เคจิจะไปซื้อของที่อีเกียเนาะ ก็รอ รอทุเรียนมาส่งนะคะ ถึงจะได้ออกจากบ้านเนาะ ก็สำหรับมื้อกลางวันมื้อนี้นะคะ ก็ขอกินทุเรียนแล้วกันเนาะ อืม สมการรอคอยมากๆค่ะทุกคน เนื้อนุ่ม หวาน เดี๋ยวแม่เคจิขอตัวทานทุเรียนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินซื้อของที่อีเกียเนาะ เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่อีเกียค่ะ これถุงซิปนะคะ ถุงซิปรูปดอกซากุระ ญี่ปุ่นก็ทันเหตุการณ์เนาะ หน้าซากุระก็ทำอะไรที่เป็นรูปซากุระนะคะ อันนี้ไซส์เล็ก เล็กมาก
すごいよね。
すごいね、パパ、見て。桜。
猫は
桜。
桜、
<laughs> โต๊ะกินข้าวสำหรับสองคนนะคะ すごいいいカメラ。これいいね、見てよ。อันนี้ห้องนอนโทนสีดำนะคะ สวยมากเลยอะ เครื่องเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เนาะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่มีเตียงหนูน้อย黒いも綺麗やね。
ชอบโคมไฟนะคะ โคมไฟสวยจังเลย
ここの部屋はすごいよね。
なんか、
面白いね、これ。
いいね、黒い部屋も。
ほら、こ、
よく寝れるよね。
ほら、ここ赤ちゃん寝るところ。
そうそうそう。
そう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 。
こ、ここパパとママ寝るところ。
そう。
ね。
そうですね。
し、お、すごいよ。違う。
อันนี้ประมาณว่าเหมือนแบบห้องนอนสาวโสดนะคะ น่ารักน่ารัก ที่แขวนเสื้อผ้าก็มีนิดนึงนะคะ ต้นไม้เนาะ โคมไฟอันเล็กๆ ทุกอย่างก็จะแบบมินิมอลนะคะ
気をつけてね、それ持って走走って転んだら危ないよ。手つけないから。
桜。え？
助けなくてください。
แก้ว แก้วซากุระ edition これもいいね。
このサイズもいいよね。
すごい。本当？あ、リアル。 <laughs>
お、すごい。
あー、これ、いいね、パパ。これだけが欲しい。 <laughs> このパートだけ。
いいよね。
うん。
ななじゅうよんまんさんぜんえんだ。
これ、パパしよう。これだけ、ほら、お水入れる。ストック。これだけが欲しい。
トレイン見て、刑事のおもちゃ、トレイン、カーズ、クラフト、ゲームス。
お、ほら、何が入ってる。
引っ張ってごらん。
お、これ、ほら、これトーマスの顔、これ。
ねえ。
<laughs>
いっぱいある、あるよね。
かわいいね。
これは？
ตะกร้าสาน สวยจังเลย นี่เขาก็เอาหมีไว้ใส่ในนี้
チーム欲しいよね。
หมีอยู่ในนี้
ライト。
โอ้パパこれかわいい。パパ。โคมไฟ ใบไม้
面白い。
ケージの <laughs> おいしい。
これパソコン。
本物じゃないね、これ。偽物。ดอกไม้ปลอม จริงๆとても。
もう、もう、行こうよな。この時面白いよ。この部屋って。
おー、そうそう、見て。
いいね。
いいね。
これ、これはケイの
พอดีเลย
え、安いよ、この椅子。
いる？
さんぜんごひゃくえんだって。
เอาไหม
この、
いる？
これ、ケイジの部屋だよ、これ。
ケージいる？
え、ケイジこの椅子欲しい。
これ。
ほら、
欲しい？これ。
欲しくない、怖い。
怖い？
この椅子が面白いよ。
え、こっち座ってごらんよ、この椅子。もう一回。
なんだ？
ね、ゆっくり座って。ほら、ゲームやるとき、テレビ見るのときはすごい気持ちいいと
座ってごらん。
えっと、
思うよ。
えっと、ゲームやるの時の
ちょっと、ご覧して。ご覧して。そうそうそう。
ゲームやるの時なの。
そう。
どう？
どう？え、
そう、寝る時もできるの。
そう、できるね。
お昼寝もできるかもね。欲しい？
かわいいね。
そう。
買う？
買う、買わない。
これ安いよ、だって。
ที่เก็บของ
うわ、危ない。
すごいね。
うん、だけ
危ない。
綺麗、そう。
危ない。
โอเค ที่สานไม้ไผ่ที่เก็บของ สวยมากเลย本当？
ほら、ここ赤ちゃん寝るところ。
か。
ここ赤ちゃん寝る。
はい。
赤ちゃん寝るの？
ここはキーとパパ座るの時だよ。
赤ちゃんが寝るんだ。
赤ちゃんいる？
いけない。
これはダメなんだ。これじゃ。このスタイル。
学明るい。ここは赤ちゃん、赤ちゃんを
そうだね。
座るところ。
もうちっちゃいね、ケージは。座れないね。
<laughs> ケーキนั่งไม่ได้แล้ว
座れる。
Yeah, maybe one was like You know, every time I turn on the light on the desk, I can see it in the T V.
あ、いいね、これ。
So I think I want to put one in the corner,
ほら、ここ。
little um,
ここは、
shelf by the window.
ほら、ここ。ほら、ここ。お外見える。
うん。
寒いよ。
<laughs>
ほら、ここ。写真。鏡。ここ。
空いてていいね。
ここドア開けてみたい。
โอ้เนี่ย ประตูเป็นเหมือน
開けてみ
ไม้ไผ่สไตล์ญี่ปุ่น
カビネット。
อืม
あ、パパとママ。
はーい。
ใช่
あっちドア開けたいって。え？やっぱりここ。
これもいいね、なん
อันนี้ก็จะเป็นแบบเตียงเด็กน้อยสองชั้นนะคะ
一、
ตู้เสื้อผ้า
二、三、
<laughs>
四、五、六、七、八。
このスタイルがいいね。
だって穴いっぱいあるから、ほら、あっちのほら、レシーバーも穴いっぱいあるじゃん。
うん。
だから、どこでもできると思うよ。
いいね。サイズはよんじゅっセンチですよ。
よんじゅっセンチ。
も、これはごじゅうろくは。もっと小さいもあると思う。
ほら。お姉ちゃん、パパとママ。
そう。大きいでしょ。
か、かばちゃん。ほら、あっち。
ドア。
ほら、ほら、お化けが出てきちゃう。
書いてあるんだよ、あれ。あのドアは。ドアじゃなくて、書いてある絵だ。
けど。もうやだ。
書いてある。
何それ、ちゃんとタッチしなさい。
自分でできないとね。
いいね、これ。
怖い。Oh my god.
アカシアって書いてあるよ、ほら。
うん。足ここ塩だって書いてある。
どう？
大きい見えるね。
写真撮ってサイズがしよ
うん。ゆっくり考えよう。サイズと、
パパ、
ほら、高さと広さとか。
何がしてる？これ何これ？これボタン。
う。
わかんない。
押してごらん。
はい。
あ、
確かにあの白でや、
電気だ。
白でやってるからこれでいいかもしれないね。
ね。
だよ。
そっか。
うーん、そうそうそう。
そう、
んそうだっけ？
そう。
さっきだよ。
ハゲ？
黒、ここ、赤、ここ赤。これは、これはマグ。
ตอนนี้แม่เคจิก็กลับมาจากอิเกียแล้วนะคะ ก็ได้ของมานิดหน่อยเนาะ เพราะว่าปั่นจักรยานไปนะคะ ก็ซื้อมาได้ไม่กี่ชิ้นเนาะ แต่ว่าหนักนะคะ เป็น อ่า กล่องใส่ของนะคะ นี่เนาะ วันนี้ที่ไปช็อปมาก็มีกล่องใส่ของนะคะ นี่กล่องเล็กๆเนาะ กล่องละอันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าเยนนะคะ ซื้อมาสองกล่อง แต่ว่าค่อนข้างหนักนะอันนั้นที่ไทยก็น่าจะมีนะคะ ค่อนข้างหนักนิดนึง แล้วก็มีอีกไซส์หนึ่ง ไซส์ใหญ่อันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เยนนะคะ ซื้อมาสามอันเนาะ เอามาใส่ของนะคะ สต็อกที่ห้อง เอ่อ ซักผ้านะคะ เดี๋ยวเก็บของใส่นี่ให้หมดเลยเนาะ แล้วก็ได้อันนี้นะคะ ชั้นวางเนาะ ชั้นวางของนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นมีตะขอเกี่ยวเนาะ เดี๋ยวเอาไปใส่เครื่องสำอางนะคะ แล้วก็มีตะขอนะคะ เอาไว้เกี่ยวของตรงอ่างล้างหน้านะคะ พอดีว่าห้องซักล้างนะคะ ป๊าป๊าเขาเปลี่ยนตู้ใหม่นะคะ ก็เลยจะต้องจัดของใหม่เนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจัดของนะคะ เดี๋ยวแม่เคจิจะให้ดูเนาะว่า สภาพนะคะ สภาพต้องใช้คำว่าสภาพเนาะ สภาพก่อนที่ป๊าป๊าจะซื้อตู้มาใหม่เนาะ แล้วก็อ่าตอนนี้ติดตั้งตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจัดของเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่เคจิก็ได้กินของอร่อยนะคะ ก็คือได้กินทุเรียนเนาะ แล้วก็กลับมานี่ก็กินยำมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ แล้วก็ได้ไปเดินอีเกียนะคะ ไปซื้อของที่ต้องการเนาะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วก็จะไปจัดของต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมอาหารเย็นมาให้ป๊าป๊าเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่เคจินะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย